สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยครับผม นี่เลยครับโมดูล Step Up นะครับ หน้าที่นะครับของมันคือการที่เพิ่มตัวแรงดันของแรงจ่ายนะครับให้มากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ สิบ โวลต์นะครับถึง สามสิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนขาออกนะครับจะออกตั้งแต่ สิบสอง โวลต์นะครับถึง สามสิบห้า โวลต์นะครับผม ถามว่าทำไมผมถึงต้องสั่งตัวนี้มานะครับ พอดีตอนเริ่มศึกษา solarcell แรกๆนะครับ ผมได้ซื้อนะครับแผง solarcell นะครับ สิบสอง โวลต์มา สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ วัตต์นะครับ จึงทำให้นะครับชาร์จแบตระบบ สิบสอง โวลต์ที่เริ่มศึกษาไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีความต่างนะครับของแรงดันนะครับ จึงไม่เกิดการไหลของกระแสเกิดขึ้นในระบบนะครับ จึงทำให้ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็เลยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะครับโพสต์ขายแผงนะครับ ก็ไม่มีใครซื้อนะครับ ก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการสร้างตัวโมดูล Step Up นะครับ เพื่อเพิ่มแรงดันของแผง solarcell นะครับ เพื่อให้แผง solarcell เนี่ยมีโวลต์ที่มากกว่า สิบสอง นะครับ แล้วก็จะได้ไหลเข้าตัวแบตเตอรี่นะครับ เพื่อจะได้สามารถชาร์จเก็บไฟไว้ใช้กับหลอดไฟนะครับ ระบบเล็กๆของเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตัวโมดูล Step Up เนี่ยทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของผม ก็จะเป็นอันที่เคยต่อๆไว้นั่นแหละครับนี่ครับเราก็คลายตัวขั้ว ที่ใส่ตัวขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับคลายให้สามารถใส่สายไฟได้นะครับ นี่นะครับผมจะมาบอกก่อนเลยนะครับ สัญลักษณ์ที่มีในตัวโมดูล Step Up นะครับ นี่เลยสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น in นะครับผม in ก็จะอยู่ in บวกนะครับ ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ in ลบก็จะเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ out ลบนะครับ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ out บวกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ป้องกันการช็อตนะครับ ถ้าเอาบวกลบบวกลบมาเรียงกันเนี่ย อาจจะเกิดการข้ามเลนได้นะครับ อันนี้แก้ปัญหาดีมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการต่อนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องเข้า in บวกนะครับ ผมจะทำเป็นสายบวกนี้ไว้แล้วนะครับ เราก็เข้าไปเลยครับ แล้วเราก็ไขพอตึงมือนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับขั้วลบนะครับ เราก็ใส่แล้วก็ไขพอตึงมือนะครับ เอาพอดีพอดีนะครับ เรายังไม่ได้ใช้จริง นี่ครับ เราก็จะได้ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคีบกระแบตให้ดูนะครับ แล้วก็ตัว out นะครับ เราต้องหามัลติมิเตอร์แบบนี้นะครับ มาวัดนะครับ เพื่อจะได้ทราบนะครับว่าแรงดันนะครับ ออกที่โวลต์เท่าไหร่นะครับ อย่าลืมนะครับ ลบจะอยู่ใกล้กับลบนะครับ แล้วก็บวกจะอยู่ใกล้กับบวก ครับโอเคครับผม ทีนี้เราก็มาเริ่มต่อจากแรงจ่ายเลยครับ สมมุติแรงจ่ายเราเนี่ย อันนี้อันนี้เป็น solarcell นะครับ solarcell เรามา สิบสอง โวลต์ เราคีบไปถูกขั้วนะครับ ดำ ดำบวกแดงลบนะครับผม ระเบิดนะครับ คีบไม่ถูก จะเกิดการ spark แล้วมันจะไม่ดีต่อระบบนะครับ ถ้าไม่มีฟิวส์ก็จะขาดพังทั้งระบบเลยครับ นี่เราก็จะคีบกับ ขั้วบวกนะครับนี่มาขั้วบวกเราก็คีบกับขั้วบวกแล้วก็อีกอันหนึ่งครับเราก็คีบกับขั้วลบ อันนี้นะครับจะมีการแลบนิดนึงนะครับเพราะมีตัว capacitor นะครับในการเก็บประจุไฟนะครับผมนี่เราก็เปิดมัลติมิเตอร์ครับนี่นะครับพอเราต่อระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวมัลติมิเตอร์ก็จะขึ้นโวลต์นะครับขาออกที่ สิบแปดจุดเก้า นะครับ นี่ครับโดยประมาณนะครับเราก็สามารถปรับได้นะครับ แบตตัวนี้นะครับสิบสองโวลต์นะครับ เราจ่ายมานะครับขาออกนะครับให้โวลต์มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองปรับดูว่าจะได้มากสุดแล้วก็ต่ำสุดที่เท่าไหร่นะครับ นะครับหมุนทวนเข็มนะครับก็คือหมุนเหมือนคลายน็อตเกลียวน็อตนะครับก็จะเป็นการลดแรงดันนะครับ นี่ครับตอนนี้ สิบสามนะครับสิบสองนะครับ นี่ครับทีนี้ก็จะลงไม่ได้แล้วครับก็น่าจะเป็นต่ำสุดของแบตเตอรี่นะครับที่ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่ส่งมา สิบสองจุดเก้าสอง นะครับโดยประมาณจะทำให้ตัว Step Up เนี่ยไม่สามารถลดไปมากกว่านั้นนะครับถ้าลดให้ต่ำกว่าแรงจ่ายนี้จะเป็น Step Down ครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งโอเคทีนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าสูงสุดเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ยาวไปนะครับ ในสเปคเขียนไว้สามสิบห้าโวลต์นะครับ นี่นะครับสุดแล้วนะครับตอนนี้ได้ทั้งหมด สามสิบเจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับผมมากสุดของตัว Step Up นะครับเกินสเปคมาประมาณสักสองโวลต์นะครับเราก็ลดกลับมานะครับเราต้องการที่ประมาณสักสิบสี่นะครับเพื่อให้ชาร์จแบตได้ สิบสี่จุดสี่ นะครับ นี่นะครับประมาณนะครับ สิบสี่จุดสี่สาม นะครับโดยประมาณเราจะเอาไว้ชาร์จในตัวแบตตัวนี้นะครับเป็นชาร์จลอยนะครับโวลต์ลอยครับชาร์จเต็มที่ประมาณ สิบสามจุดหก นะครับส่วนโวลต์ลอยก็จะประมาณ สิบสี่ นะครับก็คือชาร์จเลี้ยงกระแสไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองต่อกับตัวแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ชาร์จเข้าแบตตัวนี้กันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในส่วนของการที่เราจะ นำตัวโมดูล Step Up นะครับไปต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ Control Charger นะครับ นี่นะครับต่อเข้ากับ Control Charger นะครับตัวแผงเข้าทางขวามือนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันเลยนะครับพื้นฐานเราก็คลายตัวฝั่งเอาออกก่อนนะครับฝั่งมัลติมิเตอร์นะครับ นี่ครับเราก็คลายออกให้หมดเลยนะครับแล้วเราก็จะไปต่อกับ charger นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ต่อตัว charger นะครับ เข้ากับแบตเตอรี่ เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือต่อเข้าบวกลบตามที่ตัว charger นะครับให้ต่อนะครับแล้วก็ต่อตัว โมดูลนี่นะครับ มาจากแผงนะครับต่อเป็น out นะครับจะต่อเป็น in นะครับ in จะต้องมาจากแผงนะครับเพื่อ จ่ายแรงดันสูงนะครับ ให้กับ ตัว charger นะครับเพื่อ charger เนี่ยจะชาร์จเข้าตัวแบตเตอรี่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปย้าย location กันเลยไปตรงที่มีแดดกันเลยนะครับเราจะไปต่อให้ดูจริงๆเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ย้าย location แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยกมาทั้งเซตที่เราทำเมื่อกี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเอาตัวโมดูลตัวนี้นะครับ ไปต่อกับแผงนะครับ พอดีสายแผงเอ่อมันไม่ถึงนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเราจะต่อด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ก็คือจะต่อบวกลบนะครับ จากแผงเนี่ยเข้ามา in เลยนะครับ แล้วก็จะเอาเข้ามาตัว charger นะครับ ช่อง solarcell นะครับ เพื่อเพิ่มแรงดันให้มันชาร์จแบตตัวนี้ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ charger เราเนี่ยก็ชาร์จแล้วนะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นะครับผมกำลังชาร์จเป็นแบต เก้า แอมป์นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาวัดแรงดันนะครับขาเข้าของตัวแผง solarcell กันก่อนเลยนะครับว่าเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตั้งจากที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ สิบสี่จุดสี่ นะครับโอเคนะครับ เราก็จิ้มบวกจิ้มลบครับนี่ครับอยู่ที่ สิบสี่จุดสามหนึ่ง นะครับราวๆประมาณนะครับที่เราตั้งไว้นะครับนี่เลยก็จะเข้าตัวแผง solarcell นะครับ ตอนนี้แผง solarcell ก็จะตากแดดอยู่ตรงนู้นนะครับ แสงไม่แรงมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากระแสนะครับไหลเข้าแบตกี่แอมป์นะครับ เรามีตัวคลิปแอมป์นะครับ เดี๋ยวเราดูตอนแดดจะจัดนะครับ นี่นะครับ มาแล้วครับ ประมาณหนึ่งแอมป์กว่าๆนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดสองแอมป์โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีกว่าวางแผงนะครับทิ้ง นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับการต่อโมดูล Step Up นะครับ เพื่อแก้ปัญหาที่ผมเจอนะครับสำหรับระบบ solarcell ที่ผมนำมาใช้ในระบบเล็กๆนะครับ ซื้อมาผิดแต่ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ ผมก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการนะครับ ใช้ Step Up ตัวนี้นะครับ เพื่ออัพแรงดันนะ เพื่อให้ชาร์จตัวแบตเตอรี่ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ